ได้เข้าซื้อกิจการของ InGen ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นักวิทยาศาสตร์ของ InGen หลายคนถูกส่งไปยังเกาะซอนาเพื่อโคลนนิ่งไดโนเสาร์หลายสายพันธุ์อย่างลับๆ ไว้สำหรับการทดลองทางพันธุกรรม สไปโนซอรัสเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์ที่ถูกโคลนนิ่งขึ้น พร้อมกับแองคิโลซอรัส เซราโตซอรัส และคอริโทซอรัสในช่วงหลังปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เนื่องจากที่มันถูกสร้างขึ้นหลังจากเหตุการณ์บนเกาะนูบา มันจึงไม่มีรายชื่อใน list ไดโนเสาร์ของ InGen และไม่ได้ถูกวางแผนให้เป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวของจูราสสิกพาร์ค หลังจากที่ถูกโคลนนิ่งและผ่านการทดลองมาเป็นเวลากว่า เก้า เดือน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เจ้าหน้าที่ของ InGen คนหนึ่ง ได้ปล่อยพวกมันออกสู่ธรรมชาติ พร้อมกับไดโนเสาร์ตัวอื่นที่ถูกเพาะพันธุ์อย่างผิดกฎหมาย ทำให้สไปโนซอรัสกลายเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อที่ใหญ่ที่สุดบนเกาะซอนา โดยในปี สองพันหนึ่ง มันมีความสูงมากถึง หก เมตร ลำตัวยาว สิบสอง เมตร และมีน้ำหนัก แปด ตัน เนื่องจากมันถูกสร้างขึ้นอย่างผิดกฎหมาย จึงไม่เป็นที่แน่ชัดว่าสไปโนซอรัสและไดโนเสาร์สายพันธุ์ใหม่ตัวอื่นนั้น ได้รับการออกแบบให้มีภาวะขาดไลซีนหรือไม่ ซึ่งเป็นกลไกที่ InGen ใช้เพื่อควบคุมประชากรไดโนเสาร์ มันอาศัยอยู่ในป่าทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ และกลายเป็นนักล่าชั้นนำในพื้นที่แห่งนั้น สไปโนซอรัสตัวนี้มีนิสัยที่หวงถิ่น และดูเหมือนจะมีสัญชาตญาณในการกำจัดคู่แข่งอย่างทีเล็ก ซึ่งเคยเป็นนักล่าชั้นนำบนเกาะมาก่อน ในภารกิจช่วยเหลืออีลิกเคอร์บี อแมนดาเคอร์บีได้เผลอไปเรียกสไปโนซอรัสออกมาโดยไม่ตั้งใจ อีลิก อีลิก ซึ่งกลุ่มทหารรับจ้างที่พวกเขาจ้างมาได้เข้าปะทะกับสไปโนซอรัสจนต้องเผ่นป่าราบทำให้พวกเขาต้องรีบบินออกจากเกาะทันที เมื่อเครื่องเตรียมบินขึ้น คูเปอร์ที่ถูกทิ้งได้วิ่งเข้าไปขวางหน้าเครื่องบินเพื่อขอให้แนชหยุด แต่สไปโนซอรัสได้วิ่งออกมาและสวบคูเปอร์เข้าไปหนึ่งกลุ่ม จนเครื่องบินชนเข้ากับลำตัวของสไปโนซอรัสและตกลงในป่ารอบๆ ซึ่งดูเหมือนทุกอย่างจะจบลงแล้ว แต่ไม่ สไปโนซอรัสได้ออกค้นหาผู้รอดชีวิต พร้อมกับฉีกห้องนักบินออก แหม่ฉีกเป็นเครื่องบินกระดาษเลย มันได้ลากนักบินอย่างแนชออกไปสวบ และพยายามทำลายเครื่องบินต่อ ขณะที่ดรแกรนและกลุ่มกำลังหนีออกจากเครื่องบิน สไปโนซอรัสที่ไล่ล่าพวกเขาได้ถูกต้นไม้ขวางไว้ อย่างไรก็ตาม มันก็สามารถเดินอ้อมไปได้ และพบกับเหยื่อของมันอีกครั้ง ในขณะที่พวกเขากำลังวิ่งหนีจากทีเล็กซ์ ทั้งสองได้เข้าต่อสู้กันอย่างดุเดือด มันได้ใช้กรามอันแข็งแกร่งของมันกัดเข้าไปที่คอของทีเล็กซ์พร้อมกับล็อกคอมันไว้ อยู่นิ่งๆนะครับคุณลูกค้า ในการเผชิญหน้ากันอีกครั้ง หลังจากที่มันได้ไล่สวบทหารรับจ้าง สไปโนซอรัสได้กลืนพวกเขาเข้าไปทั้งตัว ทำให้โทรศัพท์ดาวเทียมของพาวเคอร์บี ซึ่งก่อนหน้านี้อยู่กับแนช ตกลงไปในกระเพาะของมัน อีลิกที่ได้ยินเสียงโทรศัพท์ของพ่อดังขึ้น จึงได้วิ่งตามหากัน จนได้พบกันที่ริมรั้ว เกิดเป็นฉากซึ้งในตำนานที่แฟนๆหลายคนไม่มีวันลืม ในภายหลัง กลุ่มของดรแกรนท์สามารถนำโทรศัพท์ดาวเทียมกลับมาได้ จากมูลของสไปโนซอรัสเอง ซึ่งยังมีซากของแนชและคูเปอร์อยู่ในนั้น อีกทั้งกลิ่นมูลของสไปโนซอรัสยังช่วยขับไล่เซราโตซอรัสที่อาจเข้ามาโจมตีพวกเขาออกไปได้ ไม่รู้ว่ากลัวหรือเหม็นกันแน่ ในศึกสุดท้าย สไปโนซอรัสได้โผล่มาโจมตีเรือของพวกเขาขณะกำลังหนีจากพายุตอนกลางคืน มันได้พุ่งชนท้ายเรือพร้อมกับทำลายเครื่องยนต์ทำให้น้ำมันรั่วลงแม่น้ำ ขณะเดียวกันดรอลันแกนได้ใช้ปืนยิงพลุยิงใส่มันทำให้น้ำมันในแม่น้ำติดไฟ จนมันตกใจและวิ่งหนีไป และนี่คือจุดจบของมันในเหตุการณ์บนเกาะซอนาปี สองพันหนึ่ง ส่วนใน Jurassic World โครงกระดูกของสไปโนซอรัสถูกนำมาติดตั้งเป็นโครงกระดูกจำลองที่เมนสตรีท แต่อย่างไรก็ตาม ในช่วงเหตุการณ์ความวุ่นวายใน Jurassic World ทีเร็กซ์จากเกาะนูบาได้พุ่งชนโครงกระดูกจนทำให้มันพังลง แม้ว่าสไปโนซอรัสจะไม่ได้ถูกจัดแสดงใน Jurassic World แต่มันก็ปรากฏใน holoscape ของ Innovation Center ซึ่งเป็นเครื่องจำลองภาพไดโนเสาร์ที่มีการจัดแสดงข้อมูลทางพันธุกรรมของมัน ส่วนในแคมป์ครีเทเชียส สไปโนซอรัสจาก Jurassic Park สาม ได้กลับมาอีกครั้งในฐานะ Asset แปดสิบเจ็ด และถูกควบคุมโดยแมนตาคอปเพื่อต่อสู้กับไดโนเสาร์ โดยมีบทบาทสำคัญในซีซั่น สี่ และ ห้า ทั้งการต่อสู้กับเหล่าเด็กๆ หรือไดโนเสาร์ตัวอื่น และการถูกควบคุมโดยไมโครชิป ในตอน Stay Alive สไปโนซอรัสตัวเดียวกับที่เคยอยู่บนเกาะซอนา ถูกย้ายมายังเกาะแมนตาคอปตามคำสั่งของแดเนียลคอน และได้รับรหัสว่า Asset แปดสิบเจ็ด โดยแคชแลงฟอร์ดตั้งใจจะใช้มันในการต่อสู้ในสังเวียน ซึ่งในตอนนั้นสไปโนซอรัสมีอายุ สิบเจ็ด ปี และมีน้ำหนักมากถึง สิบ ตัน โดยแคชได้ปล่อยมันลงในเขตทะเลทราย เพื่อทดสอบความสามารถในการเอาชีวิตรอด แม้จะอยู่ในพื้นที่แห้งแล้ง แต่นั่นไม่ใช่อุปสรรคสำหรับมัน มันได้ออกไล่ล่าเด็กๆชาวแคมป์พร้อมกับสวบเจ้าแมวยักษ์สไมโลดอนไปอย่างง่ายดาย อีกทั้ง ดี เอ็น เอ ของมันยังถูกนำมาผสมเข้ากับ ดี เอ็น เอ ของซีโนเซราทอปจนเกิดเป็นไฮบริดตัวใหม่อย่างสไปโนเซราทอปชื่อเรเบลและแองเจิล ในซีซั่น ห้า ตอน Battle Line สไปโนซอรัส บิ๊กอีตี้ และแรปเตอร์สองตัว ถูกแดเนียลคอนติดชิปควบคุม เขาได้พานักลงทุนไปที่ไบโอมป่า เพื่อสาธิตวิธีการควบคุมไดโนเสาร์ จากนั้นเคนจิได้มอบรีโมทให้กับนักลงทุนแต่ละคน ซึ่งไซรัสควบคุมสไปโนซอรัส มิสเตอร์โกลควบคุมบิ๊กอีตี และลาน่าโมลินาควบคุมแรปเตอร์ ไซรัสได้เสนอให้จัด Battle Royale หรือการต่อสู้ระหว่างไดโนเสาร์ทำให้เหล่าไดโนเสาร์ต้องเข้าต่อสู้กันเอง ก่อนที่สุดท้ายเบนจะสามารถทำลายชิปควบคุมทำให้พวกมันเป็นอิสระ พร้อมกับจัดการไซรัสและทำลายแท่นนักลงทุน ต่อมามันได้ถูกควบคุมอีกครั้งเพื่อเข้าจัดการกับเด็กๆ โดยแดเนียลได้สาธิตวิธีฆ่าแดเรียสกับบิ๊กอีตี้และลิตเติ้ลอีตี้ ได้ร่วมมือกันขัดขวางมัน สไปโนซอรัสจึงตัดสินใจหนีไป ซึ่งชะตากรรมของมันนั้นไม่แน่ชัด พวกมันอาจยังคงอาศัยอยู่บนเกาะ ภายใต้การควบคุมของรัฐบาล หรืออาจถูกย้ายไปยังแผ่นดินใหญ่ ซึ่งทำให้สถานะในปัจจุบันของสไปโนซอรัสนั้นไม่ชัดเจน เบื้องหลังการถ่ายทำในช่วงแรกของการพัฒนา Jurassic Park สาม พวกเขาต้องการไดโนเสาร์ตัวใหม่ให้มาแทนที่ T-Rex ซึ่งเป็นไดโนเสาร์ตัวหลักในหนังสองภาคก่อน โดยทีมงานได้คิดว่า ก่อนที่หวยจะลงไปตกที่เจ้าบาริโอนิกให้กลายเป็นตัวร้ายหลักของหนังภาคนี้ และริชาร์ดโฮเนอร์นักบังคับที่ได้มีบทบาทในภาคสอง ได้แนะนำให้ใช้สไปโนซอรัส ซึ่งอินเจนโคโลโซเผยว่าก่อนการถ่ายทำมีการค้นพบกะโหลกของสไปโนซอรัส ซึ่งกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับทีมงานเลือกใช้มันแทนบาริโอนิก ซึ่งเดิมทีแล้วโลโก้ของ Jurassic Park สาม และสตอรี่บอร์ดนั้นถูกออกแบบให้มีบาริโอนิกอยู่ด้วย แต่สุดท้ายก็ถูกเปลี่ยนในภายหลังให้กลายเป็นสไปโนซอรัส ในด้านของการออกแบบสไปโนซอรัสได้รับหน้าที่โดยมาร์คแมคเคียรีซึ่งเคยออกแบบไดโนเสาร์ให้กับหนังสองภาคก่อน โดยมีรายงานว่าภาพร่างชิ้นสุดท้ายของเขานั้นมีความแตกต่างไปจากเวอร์ชันที่ปรากฏในภาพยนตร์ เช่นส่วนปากด้านหน้าที่คล้ายกับซูโคไมมัส สันบนหัวที่มีขนาดเล็กลง รวมไปถึงครีบหลังที่สูงขึ้นด้วย เรียกว่าเป็นทุกอย่างยกเว้นเป็นตัวเอง ซึ่งหลังจากที่ภาพยนตร์ออกฉาย มาร์คแมคเคียรีได้เผยว่าเขา enjoy ไปกับการออกแบบสไปโนซอรัสที่สุด เพราะมันมีรูปร่างที่แปลกตา ใหญ่กว่าทีเร็กซ์ และเป็นความท้าทายที่จะทำให้มันดูสมจริง ไม่ใช่แค่สัตว์ประหลาดธรรมดา ในช่วงการสร้างหุ่นแอนิเมทรอนิก ทีมงานได้สร้างหุ่นยนต์สไปโนซอรัสให้เร็วขึ้น ทนทานขึ้น และกันน้ำได้ดีกว่าหุ่นยนต์ทีเร็กซ์จากหนังภาคก่อน หุ่นของมันมีโครงสร้างที่คล้ายกับทีเร็กซ์ตัวโตใน The Lost World Jurassic Park โดยมันไม่ได้ถูกสร้างเป็นขนาดเต็มตัว แต่สร้างเฉพาะแค่ส่วนหัว ลำตัว และขาส่วนหน้า ซึ่งยาวถึงแค่โคนหาง และติดตั้งบนฐานที่เคลื่อนที่ได้บนราง สไปโนซอรัสใช้เครื่องยนต์มากกว่า หนึ่งพัน แรงม้า ซึ่งมากกว่าหุ่นทีเร็กซ์ที่ใช้เพียงแค่ สองร้อย แรงม้าเท่านั้น โดยใช้ระบบไฮดรอลิกสุดล้ำแบบ hot rod ซึ่งท่อไฮดรอลิกบางส่วนเป็นอุปกรณ์ระดับมาตรฐานที่ใช้โดยนาซา และเพื่อทำให้มันเล่นฉากในน้ำได้ ทีมงานได้เคลือบผิวหนังของหุ่นด้วยสารกันน้ำที่ใช้ในอุปกรณ์ตั้งแคมป์ ส่วนหัวของมันทำมาจากยางแข็งเพื่อให้ทนทาน และกันน้ำได้ดีกว่ายางโฟม และดวงตาของมันควบคุมด้วยระบบไฮดรอลิกแทนที่ระบบอิเล็กทรอนิกส์ นอกจากนี้ เนื่องจากหุ่นยนต์ต้องรับแรงกระแทกบ่อย ทีมงานจึงได้ทำฟันปลอมของมันทั้งหมด เจ็ดสิบหก ซี่เพื่อไว้กรณีที่ฟันหักระหว่างถ่ายทำ ซึ่งหุ่นของสไปโนซอรัสถูกเชิดโดยช่างเชิดหุ่นทั้งหมด แปด คน ซึ่งแต่ละคนควบคุมส่วนต่างๆ เช่นหัวและลำตัว ลิ้น ดวงตา แขน ระบบเลื่อนฐาน ระบบหายใจ หาง และระบบยกตัว อีกทั้งหุ่นของสไปโนซอรัสยังเป็นหุ่นยนต์ที่ใหญ่ หนัก และเร็วที่สุดเท่าที่สแตนวินสตันสตูดิโอเคยสร้าง มันใหญ่จนไม่สามารถผ่านประตูสตูดิโอได้ ทีมงานจึงต้องทำการรื้อผนัง เพื่อเปิดประตูถึงเพดาน จากนั้นก็ใช้รถบรรทุกขนส่งไปยัง Universal Studio โดยต้องขนตอนกลางคืนก่อน เจ็ดโมงเช้า เพื่อไม่ให้กีดขวางการจราจร และยังต้องใช้เส้นทางพิเศษ เพราะขนาดของหุ่นทำให้ไม่สามารถลอดใต้สะพานได้ นอกจาก ซี จี ไอ และหุ่นยนต์ของสไปโนซอรัส ทีมงานยังได้สร้างขาหุ่นขนาดเท่าของจริง เพื่อใช้ในฉากการโจมตีเครื่องบิน ซึ่งถูกควบคุมโดยทีม Stan Winston Studio และที่น่าสนใจกว่า คือทีมงานใช้ข้าวโอ๊ตมากกว่า สองร้อยห้าสิบ แกลลอน ในการทำอีของสไปโนซอรัส ซึ่งเสียงของสไปโนซอรัสเป็นการผสมผสานระหว่างสิงโต จระเข้ ลูกหมี และเสียงร้องของอีแร้ง ส่วนฉากที่โทรศัพท์ดาวเทียมดังออกมาจากท้องของสไปโนซอรัสนั้น เป็นการ reference ถึงจระเข้ในปีเตอร์แพนที่เผลอกลืนนาฬิกาปลุกเข้าไป ส่วนในบทภาพยนตร์ฉบับแรกของ Jurassic Park สาม มีการระบุว่าสไปโนซอรัสจะต้องตายหลังจากที่ถูกฝูงแรปเตอร์ที่ดรอลันแกนใช้เครื่องกำเนิดเสียงแรปเตอร์เรียกพวกมันมาโจมตีและลุมกินโต๊ะสไปโนซอรัส อันนี้อนาถเกิน เรามาดูข้อมูลผิดๆของพี่ดูในอดีตกันหน่อย ในหนังสือ อาร์ พี จี ของ Jurassic Park ในประเทศเกาหลีใต้บอกว่าสไปโนซอรัสนั้นเป็นเพศเมีย ซึ่งดูแล้วก็น่าจะมัว เพราะในหนังสไปโนซอรัสถูกระบุว่าเป็นตัวผู้โดยดรอลันแกรน หลังจากที่หนีมาจากเครื่องบินตก เขาพูดด้วยความโล่งใจว่า ฉันคิดว่าเราหลุดพ้นจากเขาแล้ว นอกจากนี้ในตอนที่ แปด ของแคมป์ครีเทเชียสซีซั่นสี่ แคชยังพูดว่า ถ้านายโชคดี นายอาจจะจับเขาได้ตอนที่เขากำลังหลับ ซึ่งเขาหรือ him เป็นศัพท์ที่ใช้สำหรับเรียกผู้ชายเท่านั้น อีกทั้งสไปโนซอรัสเป็นไดโนเสาร์ตัวร้ายหลักตัวแรกที่เป็นตัวผู้ แต่อย่างไรก็ตาม มันไม่ใช่ไดโนเสาร์เพศผู้ตัวแรกที่ปรากฏใน Jurassic Park เพราะก่อนหน้านี้ก็มีทีเร็กซ์อย่างบัค ทีเร็กซ์จูเนียร์และเวโลซีแรปเตอร์บนเกาะซอนา แต่ไม่มีตัวไหนเลยที่รับบทเป็นตัวร้ายหลักเหมือนกับสไปโนซอรัส อีกทั้งยังมีทฤษฎีที่แฟนๆตั้งขึ้นมาว่าสไปโนซอรัสเสาไฮบริดรุ่นแรกก่อนที่จะมีอินโดมินัส แต่ทฤษฎีนี้ก็ถูกปัดตกใน Jurassic World Camp Cretaceous ซีซั่นสาม ตอนที่ สี่ ได้ยืนยันว่า
ไอศกรีมกุลิโกะไอซ์โนมิ สดชื่นพอดีคำ
ไอศครีมกุลิโกะ original แท้จากญี่ปุ่น อร่อยไม่เหมือนใคร
I like to think that each face I see is yours for her.
Intense, the new Eau de Parfum, Narciso Rodriguez.
ทั้งหมดในเกมนะครับ รวม ดี แอล ซี มาต่อสู้กันครับเพื่อหาผู้ชนะ หรือราชาไดโนเสาร์นะครับ แต่ว่ายกเว้นพวกสัตว์ปีกนะที่ไม่เอามานะครับ เพราะว่าสัตว์ปีกมันล่าได้แค่ตัวเล็กแล้วก็มันไม่สามารถสู้ไดโนเสาร์ขนาดกลางได้ ส่วนสัตว์น้ำก็ไม่สามารถปีนขึ้นมาสู้สัตว์บกได้นะก็เลยเอาแค่สัตว์บกนะ แต่ว่าแค่สัตว์บกนี่ก็ทำเกมผม crash ไปสองทีแล้ว มันเยอะซะเหลือเกิน แต่ crash เฉพาะตอนที่กดเปิดแผนที่นะครับ กด M นะ ก็ นี่เราจะลงไปดูที่ เอาเลยครับ ยินดีต้อนรับสู่ Jurassic World Evolution ทู ครับ กับศึก Battle Royale ครั้งที่ สี่นะ
ขอแค่นี้นะครับ เจอกัน